Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper MamyPoko Pants Premium Extra Dry รู้ใจประกันรถยนต์ออนไลน์
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ และนี่คือเกมสุดท้ายของ Hollywood Game Night Thailand ทีมไหนครับที่จะเข้าไปในรอบแจ็คพอตเพื่อคว้าเงินแสนของเราตอนนี้นะทีมคุณแอลซึ่งมีคะแนนนำอยู่ สามสิบแปดต่อ ยี่สิบเก้า ทีมนี้จะได้เล่นก่อน
ครับ
และเกมที่ผมเตรียมไว้คุณในการตัดสินข้อละ ห้า คะแนนนะครับ คุณจะได้เห็นเลยครับ การแสดงของคนเหล่านี้ทั้ง สาม คน เขาใบ้ให้คุณและคุณต้องตอบให้ได้นะครับ เพราะเกมนี้สนับสนุนโดย Air Carrier รุ่น X Inverter Plus กับเกมใบ้ทะลุจอ แข่งขันกันมาตั้ง ห้า เกมแล้วครับ แต่พวกคุณยังดูเย็นสบายไม่เหนื่อยไม่ร้อนกันเลย รู้ไหมว่าเพราะอะไร
เพราะแอร์แน่เลยมันหนาวมากนี่คืออยู่เป็นต้องพูดแบบนี้คือคือแอร์แน่ๆเลย
เก่งมากๆ เก่งมากๆ อนาคตสดใสมากๆ ถูกต้อง
เฮ้ย จริงเหรอครับ
จริงเพราะ เพราะนี่เลยเอาออกมา
อย่าเอาแต่แอร์ได้ไหม
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ของของเทปต่อไปออกมาทำไม
น่า
มีไหมล่ะ มองไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร เนี่ยเอาตรงหน้าออกมายังไม่รู้เลยใครบ้าง
นะ อ๋อเขาให้เล่นแค่นี้
มาเขามาโชว์เขาเข็นแอร์ออกมานะครับ เพราะผมเปิด Air Carrier รุ่น X Inverter Plus แอร์ที่มีครบทุกฟังก์ชันสุดล้ำ ทั้งระบบฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ ช่วยกำจัดไวรัส มีระบบล้างตัวเองได้ รวมถึงประหยัดไฟขั้นสุดเบอร์ ห้า สูงสุดถึง สาม ดาวด้วยกันนะครับ และนี่เลยครับทำไมแอร์ต้องมีแค่สีเดียว plus ชีวิตให้จี๊ดขึ้นอีกด้วยแอร์สีสันใหม่สดใสตกแต่งเข้ากับห้องได้ทุกสไตล์เลยทีเดียวนะครับ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus Plus อีกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะเลย เอาล่ะ สดชื่นเย็นสบายกันทั่วหน้าแล้วนะครับ เรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยครับ ใบ้ทะลุจอ อ่าจัสตินเอาไปเก็บ ทีมคุณแอลได้เล่นก่อนครับ
ค่ะ
ทีมของคุณได้หมวดการ์ตูน ปกติได้ดูการ์ตูนป่ะ
ดูบ้างครับดูบ้างนิดหน่อย
ดูป่ะทางนี้ดูการ์ตูนไหม
ดูครับ
ทุกที่สุดเลย สามารถเล่นได้ทุกเรื่องเลยนะฮะ พร้อมนะ
ครับครับ
มาดูกันครับว่าคุณคือแชมป์ของเราหรือเปล่า เชิญขึ้นมาบนนี้
ไปคิวเทตรงกลางเลย
เออ
เตรียมตัวพร้อมเริ่ม
Let it go Let it go Can't hold it back any
ปราสาทน้ำแข็ง
ฟอร์เซน
โฟเซน
อุ้ย
พรมพรมพรม
พรม
สีหน้า
นี่นั่ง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 ลอยลอยอย่างเงี้ย
ลอยพรมเล่นกันเองเล่นกันเองไม่ต้องคุยกับเขา
อะไรวะ อะลาดิน
อะไรดิ
ว่าจะตอบสาวน้อยในตะเกียงแก้วอยู่แล้ว
เล่นกันเองเล่นกันเอง
ใจไหม
แอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ล
สโนไวท์
กินแอปเปิ้ล
สโนไวท์กับอะไร
ลูกหมูสามตัวลูกหมูสามตัว
สโนไวท์กับลูกหมูสามตัวไม่ใช่สโนไวท์กับอะไร
ครับคนคนแค่ทั้งเจ็ด
เออ
นี่พลังจากดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
เซรามูน
เออ
จานอะไรวะ
โอ้โห
เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันไม่ออกมา
อันนี้ลิ้นห้วย
ว่าจ่ายให้ไหม
เออ
ดาก้อนบอล
ใต้ตาดำๆ
นี่ฮาวนี่ฮาวนี่ฮาว
เอ่อ
ใต้ตาดำๆอ่ะตัวอะไร งูมั้งงูมั้ง
เกิดช่อง
ลิ้นปิ้งช่วงช่วง
ฟูดแพนด้า
ไม่ใช่ฟูดแพนด้าพูดไม่ได้เลย
กังฟูแพนด้า
กังฟูแพนด้า
นายจะไปสั่งอาหาร
อาซานอาซาน
อาซาน
เฮ้ย
ตื่นตื่น
คนร้ายตัวจริงคุณนั่นแหละ
แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าดูรายการ Hollywood Game Night กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมชมภาพยนตร์เรื่อง Food Panda ด้วยนะฮะ ได้ไปทั้งหมดนะครับหกเรื่องคูณห้าเท่ากับสามสิบบวกเก่าอีกสามสิบแปดนำไปก่อนหกสิบแปดคะแนน ครับพี่ครับเก่งมากเก่งมาก ผมบอกเลยนะว่าคนใบ้เก่งทุกคนรู้ทุกเรื่องและจับ character ออกมาชัดเจนมากถึงขั้นเล่นให้ดูแล้วไม่ชอบอีก ค่อยๆอธิบายตัวนั้นอะ อะไรตาดำๆสักพักหนึ่งมันไม่ตอบงูมึง ไอแอลก็ไม่ตอบนะฮะ พวกคุณได้หมวดภาพยนตร์ไทย พวกคุณต้องทำให้ได้แปดข้อแล้วชนะเลย แปดข้อซึ่งไม่ยากเลยอยู่ที่คนตอบจริงๆหัวหน้าทีมต้องตอบชื่อให้ได้นะโอเคถ้างั้นดูการแสดงของเขาทั้งสามครับเข้าที่เชิญ เตรียมตัวนะครับถ้าคุณไม่ชอบตอบไม่ได้คุณกดเปลี่ยนปุ๊บเรื่องใหม่จะมาทันที
โอเค
พร้อมนะ เรื่องแรกของคุณ
เฮ้ย
สี่คน
อย่ามึง
พร้อม
อยากได้ดอกบัว
เริ่ม
แหยมยโสธร
แหยมยโสธรถูกต้อง
เฮ้ยตีกันมา
เฮ้ยตีกันอ่ะ
ตีกันแล้ว
วัยรุ่นวัยรุ่น
โกคิง
เอาเล่นกัน
นางนาคนางนาค
เราจะ
ไม่ใช่เราจะไปออกรบอยู่ล่างช้างเผือก
คู่กัน
เออ
แต่
ไป
บางระจัน
บางระจัน
แต่แต่แต่
หลวงพี่แจ๊สสี่จี
เก่งมาก
ผีหลอก
หอแต๋วแตก
โอ้โหโคตรแรง
ไอ้โอ้ย
องค์บาก
โฟเซตโฟเซต
เปิดประตูมาผี
งูเขียวเด็ก
เป็นเป็นเป็น
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
หนอนน่ารัก
กูรอมึงนะอีนาครอมึงนะ รอมึงนะ
อันนี้อะไร
กลับรถไปกูจะ
เขา
จะกลับไปหา
หนังเขาอะไร
รบเสร็จกูจะกลับไปหามึง
พี่นาค
เออพี่อะไรผัวผัวผัว ผัวเขา
ไอ้หนอนไอ้หนอน
พี่มากพระโขนง
พี่มากพระโขนง
ชาเขียวที่รัก
ไอ้ตกเครื่องบินตกเครื่องบินปั๊บเป็นข่าวใหญ่เลย
เออ
ตกเครื่องบิน
เดี๋ยวใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากสีแดง
เล่นละคร
อินทรีแดง
อินทรีแดง
หมื่นกว่าคะแนนแล้วอีกคนนี้
เฮ้ย เฮ้ย พี่หม่ำพี่หม่ำเขาแสดงเรื่องอะไร
หมดเวลา บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม เก่งมากๆตะกี้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะพอพอเสื้อผ้าหลุดปุ๊บเนี่ย หัวหน้าทีมตะโกนเลยอินซีแดงอินซีแดง นี่แค่ acting เฉยๆนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าทุ่มเทเต็มที่มากเสื้อผ้าหลุดก็ไม่มีการหยุดกันได้
แล้วเมื่อกี้พอเสื้อผ้าหลุดหนูทายเลยหนอนนกที่รักไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ซะด้วยนะฮะ
อนาคอนด้า
แรงดีไม่มีร้อนก็เพราะ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus เลยต้องขอบอกเลยไม่มีเหงื่อออกสักนิดหนึ่งนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับเอาล่ะสรุปคะแนนคุณต้องได้แปดข้อและทีมของคุณอิงได้ไปทั้งหมด เก้าข้อ ชนะไปเจ็ดสิบสี่ต่อหกสิบแปด เอาล่ะ คุณคือผู้ชนะขอคุยกับผู้แพ้ก่อนคุณแอลครับเชิญทางนี้ คุณแอลครับเป็นไงบ้างครับคุณเสียใจไหมวันนี้หรือว่าคุณสนุกมาก
ๆสนุกมากๆครับพี่
สนุกมากๆอ่ะขอบคุณแอลมากนะครับเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ ถึงเวลาแล้วครับคุณคือผู้ชนะเชิญทางนี้ ยากไหมครับ ให้เขาเลือกก่อนสิ อันนี้มั่นใจมากเลยเขาเลือกแน่ๆนะครับคุณจะต้องเลือกมาสองคนคนหนึ่งจากทีมตัวเองอีกคนหนึ่งจากทีมนี้เอาไปสองคนไปช่วยกันใบ้ชื่อที่ขึ้นข้างหลังตอบได้สิบชื่อเอาไปหนึ่งแสนบาททีมนี้คุณจะเลือกใคร
กดดันมากเลย
พี่เบิ้ลค่ะ
เบิ้ลมา เชิญคุณเบิ้ลครับ
อันนี้คือมีโอกาสได้เข้ามาแล้วถ้าไม่ได้เราไม่ซีเรียสใช่ไหม
ถ้าถ้าถ้าบอกว่าซีเรียส
ถ้าไม่ได้ก็โอนไงก็เหมือนพูดไง
โอน อีกฝั่งหนึ่งครับเลือกใครครับ
พี่เอมค่ะ
โอ้โห
อุตส่าห์พี่เอมอุตส่าห์
พี่เอมมาแล้วเขาต้องเป็นคนที่สองคนนี้ต้องทำหน้าที่การใบ้แล้วคุณอิงก็ต้องตอบให้ได้สิบชื่อนะครับถึงจะได้ หนึ่งแสนบาทเดี๋ยวเรากลับมาดูจะคว้าไปได้หรือเปล่า หนึ่งแสนบาทสักครู่เดียว
ค่ะเกมนี้เกมใบ้ทะลุจอชนะแบบขาดลอยเลยค่ะเกมนี้เพราะว่าความสามัคคีของทีมอิงนะคะพี่เบิ้ลพี่แซคพี่ลำเพลินใบ้กันชัดตัวละครหรือว่าแบบตัวเด่นในเรื่องนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทำให้ง่ายต่อการที่อิงจะเดาแล้วตอบชื่อหนังเรื่องนั้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้อิงในรอบแจ็คพอตในการคว้าเงินแสนมาให้ได้ด้วยนะคะ